สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสี่นะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวไก่ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ อี พี นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดน้องเอวาตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้พี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นน้อยซอยยิกยิกครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกนห้าดาวแต้ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นชุดเริ่มต้นทั้งหมดสามชิ้นนะครับจะเป็นเสื้อครับผมและก็กางเกงครับและก็จะเป็นรองเท้านะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับและก็ท่าถ่ายแรงแกนและก็จะเป็นท่า ยู เอ็ม พี ครับสำหรับท่าทางครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับและก็จะเป็นท่า เอ็ก เอ็ม แปด และก็ เอ เค มังกรครับผมและก็ครับจะเป็นท่าเตะบอลครับสำหรับท่านี้ครับยังไม่เข้าเซิร์ฟนะครับทุกคนและก็จะเป็นท่าเล่นบาสครับ และก็ครับจะเป็นท่า B-boy ครับผมตามนี้เลยสำหรับท่าทางครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนและก็สำหรับวันนี้ครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยครับทุกคนล็อกเป้าเข้าชาร์จตรงนี้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ครับจะเป็นชุดผู้หญิงนะครับทุกคนแจ่มๆเลยนะครับและก็สำหรับวิธีเล่นนะครับง่ายมากครับทุกคนแค่เลือกการ์ดนะครับทุกคนครับเริ่มต้นครับผมเก้าเพชรนะครับทุกคนถูกมากครับผมบอกเลยเดี๋ยวพี่เลือกให้ดูนะครับตรงไหนดีอันนี้ก็แล้วกันนะครับผมจัดไปเฟี้ยวๆนั่นแน่เกลือเฉยและก็ครับอีกทีนึงครับผมจัดไปโอ้โหเกลืออีกแล้วครับทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับเล่นง่ายมากครับทุกคนและก็ครับจะมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับทุกคนตรงนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับเล่นครบสองร้อยมีดลอยเข้าคลังครับผมตรงนี้ครับผมเล่นสองร้อยนาทีครับเราก็จะได้รับมีดตรงนี้เลยเดี๋ยวพี่รับให้ดูครับผมแจ่มๆนะครับดูดิโอ้โหอย่างตึงผมบอกเลยและก็ครับกดตกลงไปครับผมและก็ครับหนึ่งร้อยนาทีได้รับเป็นในส่วนของคูปอง Diamond Royale นะครับและก็ห้าสิบนาทีครับได้รับคูปอง Gold Royale นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับกิจกรรมนี้ครับอยู่จนถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับตามนี้นะครับทุกคนและก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบแปดคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็ตรงนี้ครับมีสาวแจ่มๆอยู่คนนึงครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยครับไอซี่ครับเชดเคเอาว่ะน่ารักเกินกดอีโมจิหัวใจตามไปครับผมนั่นแน่อุ้ยทุกคนโอ้โหโคตรบึ้มบั้มซัมเบ้ครับผมเดี๋ยวเฮ้ยต้องเปลี่ยนเป้าหมายครับจังหวะนี้ดูชื่อหน่อยครับชื่ออะไรเนี่ยน้องเมกา เอฟ เอฟ ชื่อเนยเหรอไม่มั่นใจครับทุกคนย่อๆหน่อยครับจัดไปแล้วก็ครับกดอีโมจิหัวใจไปครับผมนั่นแน่เอาว่ะสาวบึมบัมซัมเบ้ครับทุกคนและก็ตรงนี้ครับเขาแอคแข่งกันอยู่ครับทุกคนเฮ้ยนายสู้เขาเปล่า นายต้องจัดแล้วป้าจังหวะนี้เอาว่ะทุกคนกล้ามทองครับแอคอย่างเดียวเลยครับผมจังหวะนี้เฮ้ยหัวแดงนายเอาหน่อยกล้ามดำสู้เขาหน่อยเฮ้ยทุกคนครับกล้ามดำเขาไม่สู้อ่ะเขานิ่งครับทุกคนเฮ้ยกล้ามทองตึงจัดครับทุกคนดูดิอย่างตึงครับผมดูชื่อหน่อยครับชื่ออะไรเนี่ยมาโครเชดเคเอาว่ะแรงแกนด้วยแล้วคือดูขั้นเขาดิ หกพันสามร้อย ทุกคนเฮ้ยเกินไป มาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคตรงนี้ดีกว่าครับผมอยากโชว์ความหล่อเท่นะครับทุกคนและผมมั่นใจได้เลยว่าคนนั้นต้องมีปักธงเห็นไหมโอ้โหผมบอกแล้วนะครับทุกคนมาครับเราปักตามดีกว่าครับผมหนึ่ง สอง สาม
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to the lean the family. Credit cards and the scammers.
และก็ครับตามด้วยท่าแดนครับผมจัดไปตึงๆนะครับทุกคนนี่โอ้โหหล่อเท่เกินผมบอกเลยอย่างเฟี้ยวและก็ครับตามด้วยท่าเตะบอลครับผมจัดไปนี่หล่อๆเท่ๆนะครับทุกคนและก็น้องสาวคนนี้ครับมีการวิ่งมาหาผมด้วยนะครับดูดิโอ้โหผมมันเสน่ห์แรงไงทุกคนไอ้ท็อปมัน top form ท็อปสมชื่อครับผมอาจจัดไปนี่ถ่ายแรงแกนด้วยอ่ะนี่ส่องธงเฮ้ยมันตึงจังวะเฮ้ยทุกคนนี่แหละที่มาของคำว่าตึงเกินเฮ้ยเกินไปดูดิทุกคนอย่างตึงครับผมนั่นแน่หล่อเท่จัดผมบอกเลยจริงๆสุดยอดบอกเลยห้องนี้อย่างเฟี้ยวจริงๆผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวและก็ครับท่า ยู เอ็ม พี ไปจัดไปครับผมตึงๆเลยนะครับทุกคนพี่ก๊อฟเหรอเฮ้ยพี่ท็อปดิเฮ้ยน้องไม่ใช่ก๊อฟท็อปนะครับหรือว่าอีกคนนึงไม่รู้นะครับทุกคนเขาบอกคนนู้นปะเฮ้ยคนนู้นเหรอใช่ไหมพี่ก๊อฟไม่รู้ครับทุกคนนึกว่าเขาเรียกผมนะครับทุกคนเพราะว่าผมชอบแทนตัวเองว่าก๊อฟนะครับทุกคน บางคนนะครับอาจจะจำไปพูดเนาะว่าพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนแต่ว่าชื่อท็อปนะครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องยี่สิบสองคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็สาวๆห้องนี้ครับมีแต่บึมบัมซัมเบ้นะครับดูดิแต่ละคนครับผมอย่างแจ่มครับเดี๋ยวเราไปหาใครดีครับทุกคนตรงนี้ไหมมีคู่รักอยู่คู่หนึ่งครับผมนั่นแน่อย่างตึงครับทุกคนย่อๆหน่อยละกันและก็ตรงนี้ครับมีน้องเคลลี่อยู่ด้วยครับผมจัดไปและก็ครับให้หัวใจคนนี้ไปครับจัดไปหนึ่งดอกเฟี้ยวๆเอาว่าแฟนเขาจะด่าผมปะเนี่ยทุกคนไม่มั่นใจนะครับผมดูชื่อน้องสาวนะครับน้องสาวชื่ออะไรเนี่ยบะบอมเหรอและก็ครับผู้ชายครับคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยชาลอสเหรอไม่มั่นใจครับทุกคนและก็ครับย่อๆหน่อยครับผมและก็ครับพิมพ์ไปครับใจเกเรเป้าจัดไปครับผมใจเกเรไหมจัดไปครับมีไรลูกอีจนเดี๋ยวมันว่าผมจนเฉยเฮ้ยเดี๋ยวเกินไปป่ะทุกคนมันมาว่าผมเฉยอ่ะเดี๋ยวเกินอะไรของแม่งวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนแม่งโดนดูถูกเฉยเลยอ่ะเกินไป อะไรขยะพุ่นนะโอ้โหเดี๋ยวทุกคนพิมพ์สวนแม่งดิมึงอะขยะมึงอะขยะจัดไปครับผมแล้วคือแม่งมาว่าผมเฉยครับทุกคนเออน้องสาวช่วยท็อปหน่อยเร็วเออแอคใส่มันแอคใส่มันจัดไปเฟี้ยวๆโอ้โหเกินไปแล้วใครมาพิมพ์ดีครับวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวใครมาพิมพ์ดีครับ อะไรเนี่ยสภาพอะไรเนี่ยก็ไม่รู้นะครับทุกคนอ่านไม่ทันครับเมื่อกี้แล้วผมไปพิมพ์ดีครับตอนไหนวะเมื่อกี้ไม่รู้นะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับไอ้ขยะจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยว เมื่อกี้เกมบั๊กเหรอใช่ไหมผมไปพิมพ์ดีครับตอนไหนวะทุกคนงงเหมือนกันนะครับแล้วก็ครับกดอีโมจิกดไปครับจัดไปหนึ่งดอกโอ้โหเกินไปมึงอะขยะเน่าพุ่นนะโอ้โห เกินแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ มึงมันขยะสังคมจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
แล้วก็ครับถ่ายแรงแกนใส่หน้าแม่งไปครับจัดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆมึงอ่ะอย่าเออพุ่นนะแล้วก็ครับแดนท่านี้ไปหนึ่งทีจัดไปครับผมตึงๆนะครับทุกคนนี่แล้วก็ครับถามก่อนครับมึงมีเป้ามึงมีเป้าไอขยะจัดไปครับผมตึงๆนะครับทุกคนแล้วก็ครับตามด้วยท่าเตะบอลครับผมจัดไปหล่อๆเท่ๆครับอ้าวกดผิดครับผมถ้าใช้โปโอ้โหร้องโป ร้องโปเฉยครับทุกคนแล้วก็ครับตามด้วยท่าเตะบอลไปใส่หน้ามันแม่งไปหนึ่งทีครับผมทุกคนไอ้ท็อปของขึ้นว่าตอนนี้กูตาแดงก่ำและจังหวะเนี้ยจริงๆไม่เคยตาแดงก่ำขนาดนี้มาก่อนบอกเลยแม่งบูลลี่กูเฉยล่องจนไก่กาเกินไปโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับ มึงขาดความ อบอุ่นหรอจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆสงสัยไม่มีใครรักนะครับไอ้พวกแบบนี้นะครับทุกคนจริงๆแล้วก็ครับปักธงใส่หน้าไปเปิมเข้าให้ครับผมแล้วก็ครับถ่ายแรงแกนแสหน้าแม่งไปเลยครับทุกคนโอ้โหเกินไปดูถูกผมเฉยใช่กูเลยอย่างชอบจริงๆครับน้องสาวบักปลอบแบบนี้เนี่ยแล้วมึงจะทำไมเล่นโปพุ่นนะมันหาว่าผมเล่นโปเฉยครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ไปครับวายไม่มีละร้องจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆผมบอกเลยผมมันของจริงไอ้เช่นนี้แม่งร้องครับทุกคนร้องจัดเอาดิโดนลุมแอคใส่ไปดิไอ้ขยะแม่งเออแอคใส่มันน้องสาวจัดมันเลยครับน้อง สี่หนึ่งก็ไหวเชดเค โอ้โหพิมพ์ไปก่อนครับ ไอ้ขยะน่าสมเพชจัดไปครับผมส่งไปเลย แล้วก็ครับปักธงไปหลับตาก็ชนะเชดเค แล้วก็ครับพิมพ์ไปครับไอ้กระชอกครับผมไม่จอกนะครับทุกคนต้องฉอกเท่านั้นนะครับทรงนี้นะครับทุกคนเสียงวัยรุ่นบ็อกซิ่งนะครับหวัดดีครับไอ้กระชอกอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแล้วก็ครับปักธงใส่หน้าไปมึงอะกระจอกคุณนะโอ้โหเกินแล้วก็ครับถามก่อน ทั้ง ไอ ดี ได้ขาธงยังฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมทุกคนตอนนี้ลนครับพิมพ์ผิดครับตอนนี้และก็ครับปักธงใส่หน้าไปเปิมเขาให้ครับทุกคนไอ้พวกแบบนี้มันต้องโดนผมเล่นนะครับทุกคนไอ้พวกขยะสังคม toxic gaming แบบนี้นะครับผมบอกเลยผมมือปราบไอ้พวกแบบนี้นะครับทุกคนสัมภเวสีเกมนะครับไอ้พวกเชียบแบบเนี้ยจริงๆผมบอกเลยโอ้โหหัวร้อนมากครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับเจอขยะ gaming เฉยครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว จ้าเอ๋ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเฟซพี่เองนะครับสามารถไป add เพื่อนกันได้นะครับทุกคนและก็สำหรับเฟซนี้ครับพี่จะเอาไว้คอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับก็จะเป็นเฟซหลักพี่เองเนาะและก็ครับอย่าลืม add เพื่อนไปกันเยอะๆนะครับทุกคนปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบเก้าคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สาวแจ่มๆนะครับทุกคนดูดิแต่ละคนครับบึ้มบัมซัมเบ้ครับผมขอแอคสาวหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดไปตึงๆครับผมขนาดแต่งตัวน้องเอวามานะครับยังแอคสาวครับทุกคนแม่เกินไปนะครับบักท็อปและก็ครับตามด้วยท่าเตะบอลหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมตึงๆนี่หล่อเท่เกินนั่นเน่ตึงจัดครับทุกคนและก็เล่นบาสหน่อยละกันนี่โอ้โหเอวาเล่นบาสเฉยน้องสาวคนนี้ครับวิ่งมาหาผมด้วยครับชื่ออะไรเนี่ย New Year เชดเคเอาว่ะน้องปีใหม่อัพเปล่าใช่ไหมทุกคนเข้าแล้วหรอยังบอกก่อนยังครับยังครับฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวพิมพ์ผิดครับทุกคนแม่เกินไปนะครับทุกคนและก็ครับส่งไปเลยและก็ครับตามด้วยท่า เอ เค มังกรครับผมนี่ตึงๆครับผมและก็ครับตามด้วยท่า เอ เค แปด จัดไปพี่มีได้ไงโอ้โหลูก จี เอ็ม ทำดาครับน้องพิมพ์ไปก่อนครับ ลูก จี เอ็ม ครับจัดไปครับทุกคนนั่นแน่ไม่รู้ว่าน้องเขาจะเชื่อหรือเปล่านะครับทุกคนเกินบักท็อปนะครับแล้วก็ท่า ยู เอ็ม พี ไปครับผมอีกทีนึงนี่ตึงๆ ทำดาทำดาดูดิน้องเขาบอกเกินเฉยแล้วก็พิมพ์ไปทำดา จัดไปครับทุกคนส่งไปเลยแล้วก็ครับแดนไปอีกทีนึงละกันนะครับทุกคนพี่กดไม้อาจารย์ไปเชดเคเอาว่ะน่ารักเกินลอง add น้องหน่อยดิน้องเขาจะรับเพื่อนหรือเปล่านะครับทุกคนน้องปีใหม่หรือว่าน้องนิวเยียนะครับสองชื่อนี้แหละจริงๆไม่รู้ว่าชื่อไหนเหมือนกันนะครับทุกคนเรียกได้หมดนะครับมาครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม แล้วก็ครับตามด้วยท่าแดนอีกทีนึงครับผมจัดไปตึงๆครับทุกคนนั่นแน่ตึงจัดครับผมและก็ครับตามด้วยกดเอโมจิหัวใจให้น้องไปหนึ่งทีน้องรับเพื่อนผมปะเฮ้ยน้องไม่รับเพื่อนอ๋อเพื่อนผมเต็มลืมครับทุกคนโอ้โหเกินนะครับทุกคนครับผมลืมเฉยเพื่อนผมเต็มครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปลบเนาะและก็ครับท่า ยู เอ็ม พี ไปหนึ่งทีนี่ตึงๆลองแกล้งถามที่ตึงเปล่าตึงเปล่าจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆ ต้องตึงอยู่แล้วแหละจริงๆจังหวะเนี้ย ตอบดีน้องเฮ้ยตอบเร็วท็อปรอคำตอบอยู่น้อง ตอบเปล่าพี่ตึงเกินธรรมดาครับน้องของจริงไงแล้วก็ เอ เค มังกรไปแล้วก็ครับพิมพ์ไปก่อนครับธรรมดาจัดไปครับผมเฟี้ยวเฟี้ยวของจริงผมบอกเลยไอ้ท็อปเนี่ยตัวตึงแล้วก็ครับปักธงไปหนึ่งทีไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องยี่สิบคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สายเติมนะครับทุกคนและก็ตรงนี้ครับมีสาวบึมบัมซัมเบ้ยืนแอคอยู่ด้วยครับดูชื่อน้องหน่อยครับน้องชื่ออะไรเนี่ยน้องชื่อสมายนะครับทุกคน สิบเจ็ด วาย ด้วยเชดเคเอาว่ะและก็ครับน้องสาวอีกคนนึงครับชื่ออะไรเนี่ยก้ามทองนะครับลาเซลซอฟแมวเหรอใช่ไหม ใช่ปะน่าจะใช่นะครับทุกคนอ๋อแฟนน้องคนนี้เหรอน่าจะใช่นะครับทุกคนครับและก็ครับเดี๋ยวเราขอแอคหน่อยละกันนะครับทุกคนจัดไปครับผมแดนไปเลยครับทุกคนเฟี้ยวเฟี้ยวนั่นแน่หล่อเท่จัดครับทุกคนเชดเคเอาว่ะมีคนกดตามด้วยครับและก็ครับตามด้วยท่าเตะบอลไปหนึ่งทีตึงๆนะครับทุกคนนี่หล่อเท่เกินและก็ครับตามด้วยท่านี้ครับผมจัดไปเล่นบาสหน่อยละกันเฮ้ยเดี๋ยวทุกคน น้องมันบอกว่าผมเป็นแฟนน้องมันปะดูชื่อหน่อยดิชื่ออะไรเนี่ย อาร์มลงอ่างเอ้าน้องผมครับทุกคนบักปลอบนี่เดี๋ยว add เพื่อนมันก่อนนะครับทุกคนครับเพราะว่ามันดันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่า ไอ ดี หลักมันอยู่เป็นเพื่อนผมอยู่เนาะและก็ครับเล่นบาสไปรัวๆครับทุกคนนั่นแน่หล่อเท่จัดครับผมและก็ครับตามด้วยท่า เอ็กซ์ แปด ครับจัดไปตึงๆมีคนมันร้องโปรด้วยครับทุกคนเกินไป และก็ครับตามด้วยท่า ยู เอ็ม พี ไปจัดไปครับผมตึงๆดูดิมันด่าผมด้วยครับทุกคนปักธงใส่หน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับหนึ่งสองสาม
And I might have to cut the net. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next up.
และก็ครับตามด้วยถ่ายแรงแกนไปครับผมแล้วคือมันวิ่งไปไหนวะน่ะแล้วก็ครับปักธงไปหนึ่งทีใช่ด่าเพื่อมันชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยดิ อะไรเนี่ยโรบินเหรอใช่ไหมน่าจะใช่นะครับทุกคนแล้วก็ครับแดนไปโยโยโยทั้งห้องไปเชดเคเอาว่ะมีคนกดตามด้วยครับผมอย่างตึงวิทุกคนเห็นสาวไม่ได้ครับผมขอแอดหน่อยละกันรับปะรับไหมรับอัพเปล่า เฮ้ยเพื่อนผมเต็มนี่หว่าทุกคนผมลืมเฮ้ยทุกคนผมลืมจริงๆเพื่อนผมเต็ม มันด่าผมแล้วมันมาเรียกว่าพี่ท็อปอีอย่างว่าทุกคนงงเหมือนกันนะครับดูดิโอ้โหเกินไปนะครับด่าผมแล้วเรียกพี่ท็อปโอ้โหเกินแล้วก็ครับ ยู เอ็ม พี ไปหนึ่งทีนี่ตึงๆครับผมมาย่อกับผมด้วยโอ้โหอะไรของน้องคนนี้วะงงนะครับทุกคนจริงๆงงมากตอนเนี้ยแล้วก็ครับ เอ เค มังกรไปหนึ่งดอก หล่อเท่เกินไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้องสิบแปดคนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่ผู้สาวเลยนะครับทุกคนดูดิโอ้โหเกินไปนะครับนี่มันสวรรค์ชัดๆนะครับทุกคนโอ้โหแต่ละคนบึมบัมซัมเบ้ครับผมเฮ้ยอย่างตึงดูชื่อน้องหน่อยครับน้องชื่ออะไรเนี่ย มิลินเหรอน่าจะใช่นะครับทุกคนและก็คนนี้ครับเสื้อเหลืองครับชื่ออะไรเนี่ยชื่อเบลนะครับทุกคนแล้วก็ด้านบนครับอุ๊ยทุกคนนั่นแฟนครับปะวะชื่อเมวี่นะครับโอ้โหเกินเฮ้ยทุกคนนี่มันสวรรค์ชัดๆนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอแอคสาวหน่อยละกันนะครับจัดแปรตึงๆครับผมและก็น้องสาวด้านหลังผมคนนั้นครับชื่ออะไรเนี่ย พี ดับเบิลยู ที เหรอน่าจะใช่นะครับทุกคนเขาวิ่งตามผมอยู่ด้วยนะครับปักด้วยเหรอโอ้โหรู้เฉยนะครับทุกคนว่าผมมีปักธงนะครับอ่ะงั้นจัดไปครับผมแอคสาวหน่อยละกันแล้วก็ครับตามด้วยท่านี้ครับผมจัดไปเล่นบาสหน่อยนะครับทุกคนตึงๆไปครับ และก็ครับตามด้วยท่าเตะบอลครับจัดไปนี่ หล่อเท่จังวะทุกคนผมไม่เข้าใจเลยนะครับว่าทำไมช่วงนี้ครับผมมันหล่อเท่จังวะโอ้โห top form จริงๆครับผมและก็ครับถ่ายแรงแกนไปตึงๆและก็ปักธงไปอีกทีนึงครับผมและก็ครับกดท่าไอเกมแปดตามไป ตึงจังวะทุกคนเฮ้ยตึงเกินดูดิทุกคนอย่างแจ่มครับผมผู้สาวห้องนี้ครับแต่ละคน ปาสเต็กเลยนะครับจังหวะนี้และก็ครับท่า ยู เอ็ม พี ตามไป หล่อเท่จังวะ และก็ครับถ่ายแรงแกนครับผมนี่หล่อๆเลยนะครับทุกคนเฮ้ยเฟี้ยวจัด เฟี้ยวจริงผมบอกเลยน้องสาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อย เฮ้ยแรงแกนด้วยชื่อโดนัทดูไบเชดเคอ่ะงั้นอ่ะผมถ่ายด้วยอ่ะนี่จัดไปตึงๆแล้วก็กดอีโมจิหัวใจตามแปนี้นะครับผมเฮ้ยน่ารักเกินและก็ครับท่าไอเกมแปดไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆปาดหน้าเขาเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับและก็สำหรับ อี พี หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว